โดนเลยท่านผู้ชม โอ้ โยนไปก็โดนแล้วครับผมยังไม่ทันได้ปันเลย นี่ โอ้ ยังไม่ทันได้ปันนะท่านผู้ชม โดนแล้วครับท่านผู้ชมอุ๊ยใหญ่ เฮ้ย เฮ้ยมีไซส์ครับ เฮ้ย นี่นะฮะสองตัวละ ไซส์สวยๆครับผม สุดยอดครับ โยนทะเลนะครับ วันไม่ได้
By Aof like.
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มากับผมละวันนี้ในวิถีวันหยุด By Aof like นะครับ วันนี้ผมมาชายเดียว จะมาหาตีเหยื่อปลอมนะครับ แถวล่องน้ำเหมืองนะฮะ โอเคนะครับผม ไปติดตามชมกันเลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับผม ไปครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับผมกบยาง นี่นะฮะ ทำเอง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะฮะ ตัวน้ำเหมืองนี่ไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม โดนเลยท่านผู้ชม โอ้โยนไปก็โดนแล้วครับผมยังไม่ทันได้ปันเลย นี่ โอ้ ยังไม่ทันได้ปันนะท่านผู้ชม สุดยอด กว้างไปตัวไปกี่เลยครับนี่ โอ้ ยังตอนนี้หมุนเหยื่อแล้วท่านผู้ชม โอเค ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะ กำลังแปลงสาย ไปท่านผู้ชม ขยับนิดนึงตียากนิดนึงครับ นี่แล้วกัน อุ้ยกัดแล้วท่านผู้ชม กัดไม่โดน โอ้โห กัดไม่โดนครับ โอ้โหอุ้ยโดนแล้วท่านผู้ชม โอ้มาติดครับ โอ้ โอ้ นู่ ไม่ติดครับท่านผู้ชม อยู่นี่ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับท่านผู้ชมอุ้ยใหญ่เฮ้ย เฮ้ยมีไซส์ครับ เฮ้ย โอ้ สุดยอด มาแล้วครับ มาแล้ว ว้าว โอ้โห สุดยอดครับ กบยาง By Aof like นี่ โอ้โห มาแล้วครับ อยู่ในปากเลยครับท่านผู้ชมตัวนี้ นี่ครับ กลืนลงคอ สุดยอด โอ้ย โอ้ หมดติดครับ ปลากำลังกัด ส่งไปแล้วนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพากกำ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อตัวน้อยลงมาหน่อยนะฮะ นี่นะฮะ สองตัวละ ไซส์สวยๆครับผม สุดยอดครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะฮะ ฮ้อนนะฮะ แดด เดี๋ยวเราจะพากกันนี้สักกำนะ โอเคนะครับ โอ้ย มีตามมาท่านผู้ชม โอ้ เป็นคลื่นนะครับ สองแต้ม สองแต้ม โดนแหมตัวอยู่ ตัวน้อยครับท่านผู้ชม ตัวนี้ ตามมากัดเลย ตัวเล็กๆ ต้องเรียนลังชื่อ นี่ครับผมท่านผู้ชม ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ โอเค สุดยอดครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะฮะ เหยื่อยางทำเองครับ เดี๋ยวผมจะขับรถกลับไปตวยละ มีธุระตวย โอเคครับ แล้วฝากกดติดตามด้วยนะฮะ โอ้โห แม่งยืนทำหน้ามู่เลย ตายห่าละ กูจะออกยังไงเนี่ย <laughs> เจอเจ้าถิ่นขวางแล้ว โอเคนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะปิ๊กบ้านกันละ โอเคครับ ทริปนี้สามตัว สุดยอดเลยครับ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปครับ สวัสดีครับ